เอามานี่
เฮ้ยนี่แกจะไม่แย่งกระเป๋าฉันทำไมเนี่ยเอาคืนมานะ
เอามานี่ ลุกไป
ครับ
ช่วยด้วยค่ะมีโจรขโมยกระเป๋าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยหยุดเลยมึงหยุด
นี่
หยุดนะเว้ย
แกทำอะไรของแกเนี่ยข้าวของฉันหกหมดแล้ว เดี๋ยวฉันจะโทร complain แกแน่ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ทำอะไรของมันวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกได้เจอดีแน่ ฮัลโหลฉันโทรมา complain พนักงานที่มาส่งอาหารให้ฉันเมื่อกี้ ฉันยืนตากแดดมาเป็นชั่วโมงพอมันมาถึงเนี่ยมันก็โยนอาหารของฉันลงไปที่พื้นไม่รู้แหละวันนี้ฉันจะไม่มีทางยอมฉันจะเอาเรื่องกับมันให้ถึงที่สุด
เฮ้ยหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ย หยุด เฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ยหยุดนะ เฮ้ยฉันบอกให้แกหยุดไง เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
เออคุณครับ นี่กระเป๋าของคุณครับ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ พอดีว่าฉันมีเงินสดติดตัวอยู่นิดหน่อยคุณรับไปนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ แต่พอดีว่าผมมีธุระต่อผมขอตัวก่อนนะครับ
เออคุณคะ แล้วนี่คุณจะไปไหนเหรอคะ งั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะให้ฉันขับรถไปส่งคุณดีกว่า
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากเลยนะครับ
สังคมสมัยนี้ยังมีคนดีๆหลงเหลืออยู่นะเนี่ย
เชิญครับ
เอ่อผู้จัดการครับ ผู้จัดการเรียกหาผมแล้วครับ
ฟีฟ่า แกถูกไล่ออก
เอ้า เพราะอะไรล่ะครับผู้จัดการ
นี่แกยังมีหน้ามาถามอีกเหรอว่าเพราะอะไร เราทำงานบริการหน้าที่ของแกคือส่งอาหารให้ถึงมือลูกค้าไม่ใช่เอาอาหารไปโยนทิ้งบนพื้นให้ลูกค้าแบบนั้น
เอ่อผู้จัดการครับผู้จัดการฟังผมอธิบายก่อนนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมเจอเหตุการณ์ที่มัน
เหตุการณ์ แกเจอเหตุการณ์อะไรมันก็เรื่องของแก ต่อให้แกเจอเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านี้แกก็ต้องส่งอาหารให้ถึงมือลูกค้าก่อน ตอนนี้แกถูกไล่ออกแล้ว ออกไป
ผู้จัดการครับคือ
ฉันบอกให้ออกไป
ฮัลโหลครับคุณหมอ
ค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณ ตกลงคุณจะจ่ายหรือไม่จ่ายคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่ายเนี่ย ทางโรงพยาบาลของเราไม่สามารถรักษาแม่ของคุณต่อได้หรอกนะคะ
คุณคุณหมอครับคือตอนนี้ผมกำลังหาเงินอยู่ครับถ้าเกิดว่าผมหาเงินได้แล้วเนี่ยผมจะรีบเอาไปจ่ายให้เลยนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ ทางโรงพยาบาลของเราจะให้เวลาคุณอีกหนึ่งวันก็แล้วกัน
ครับขอบคุณมากเลยนะครับโถ่ แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
คุณคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณเหรอคะ
เออ คือ เมื่อกี้ตอนที่ผมกำลังส่งอาหารอยู่ครับ ผมทำอาหารของลูกค้าตก เขาก็เลยโทรไปคอมเพลนผม ผู้จัดการเขาก็เลยไล่ผมออก คุณลองคิดดูสิครับ ผมต้องพยายามมากแค่ไหนแต่ละวันผมต้องทำงานถึงสามอย่าง เพื่อที่จะหาเงินไปรักษาแม่ของผมอะ แต่ว่าทำไม ทำไมโลกใบนี้ถึงไม่ยุติธรรมกับผมเลยอะ
คุณคะ เป็นเพราะเรื่องเมื่อเช้าที่คุณไปช่วยฉันแย่งกระเป๋ากลับคืนมา เลยทำให้คุณเสียงานนี้เหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลย ผมเชื่อนะครับ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ย เขาต้องช่วยเหลือคุณอยู่แล้วล่ะครับ
คุณคะ ที่บริษัทของฉันมีตำแหน่งงานว่างอยู่หนึ่งตำแหน่ง เงินเดือนและค่าคอมมิชชั่นถือว่าสูงมากเลยนะ คุณสนใจอยากไปทำงานตำแหน่งนี้ไหมคะ
จริงเหรอครับ ผมสนใจสิครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอแค่ได้เงินเนี่ยไม่ว่างานจะหนักและเหนื่อยแค่ไหนผมก็ยอมครับ
คุณคะ เมื่อกี้ตอนที่คุณคุยโทรศัพท์ ฉันได้ยินเรื่องของคุณหมดแล้วนะคะ งั้นเอาแบบนี้ ตอนนี้ฉันมีเงินอยู่หนึ่งแสนบาท คุณเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ เงินของคุณน่ะผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมยังไม่ทันได้ไปทำงานที่บริษัทของคุณเลย เงินของคุณน่ะยังไงผมก็รับไว้ไม่ได้หรอกครับ
คุณรับไว้เถอะค่ะ เงินนี้ถือซะว่าเป็นเงินเดือนล่วงหน้าของคุณ คุณรีบไปเคลียร์ปัญหาของคุณเถอะค่ะ ถ้าคุณเคลียร์เสร็จแล้ว คุณค่อยกลับมาทำงานแล้วกันนะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ นี่เป็นสิ่งที่คนดีในสังคมสมควรได้รับอยู่แล้ว คุณจำไว้นะคะ คนเราทำดีย่อมได้ดีเสมอค่ะ คุณรีบกลับไปดูแลแม่คุณเถอะค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ